สวัสดีครับ Street Way ครับ อยู่กับช่วงจูน by เอส ที ดับเบิลยู นะครับ ก็คือ Street Way โดยผมเองนะ ก็ตอนนี้รถผม Supra นะครับ ก็ที่มีเห็นเร็วสุดนะครับ ก็ ห้าจุดเจ็ด นะครับ แต่ตอนนี้ basic เลย ผมให้ฐานทุกคน basic เลยคือ ห้าจุดแปด นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมวิ่งให้ดูก่อน แล้วก็สับเกียร์ยังไง ก็เดี๋ยวไปดูกัน burn เขียวนะ burn เขียว แบลแลแลหยอกหยอก โอเคครับ ก็สำหรับผมนะครับ ผมจะไม่กดปุ่มแดงนะ ผมจะกดเฉพาะตอนออกตัวอย่างเดียวนะ กะดีๆนะครับ ไม่รู้เท่าไหร่นะทุกคนก็ต้องรอดู ห้าจุดเก้า นะครับ ศูนย์ห้า นะ เมื่อกี้ยังออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวดูกันอีกรอบ สองรอบ เมื่อกี้สับเร็วไปหน่อย ออกตัวช้าด้วยเมื่อกี้
Eyes, then you'll probably see the pain in them. I see you hating, but what's all the hate for? Is it 'cause we're about to blow like some claymores?
ดี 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 ดีหมด ก็รอชมกันนะครับ ห้าจุดแปดสี่สี่ โอเคนะทุกคน เวลาตามนี้ ออกดี สับดี ชิงไฟดี เวลามีแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อ่า เซตเกียร์ก็ Supra คันนี้ก็ตามนี้เลยนะ ผมหาเอง จูนเองหมดเลยทุกอย่างนะครับ ก็ช่วงล่างนะครับ ผมก็เซตเองนะครับ ก็ลองผิดลองถูกกันไปครับ โอ้ตอนแรกมาลงทะเลเลย ก็ค่อยๆมากันเรื่อยๆนะครับผม อ่า ดูกันไปนะครับ rebound นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ฐานล้อก็ประมาณนี้เลย ส่วน wheelie bar เนี่ย wheelie bar นี่ก็สำคัญนะ คือถ้าใครปรับต่ำสุดติดพื้นเนี่ย พอเราออกปุ๊บอะแรงกดของรถอะก็คือ torque มันอะลง พอ torque มันกดปุ๊บอะท้ายมันลงใช่ไหม แล้วถ้ามันติด wheelie bar ค้ำไว้เนี่ย มันก็จะฟรี มันจะ torque ลงไม่สุดนะ หรือม้าลงพื้นไม่สุดนั่นเองนะ โอเค แล้วก็ไปดู weight นะครับ คือไล่น้ำหนักนะ ก็ตามนี้เลยทุกคน อ่ารอบเปิดสุดนะครับ shift right อยู่ที่ เก้าพันหกร้อย นะครับ กับสับเกียร์หนึ่งเนี่ย ออกไปเกียร์หนึ่งปุ๊บ จะสับสองเนี่ย ให้รอบมัน ตอนออกไปปุ๊บ รอบมันฟาดฟืบปุ๊บ ฟรีทิ้งปุ๊บ พอยางมันจับปุ๊บ รอบมันจะเด้งขึ้นมา แล้วมันก็จะฟาดอีกรอบหนึ่งพอ พอปุ๊บ พอจะฟาดอีกรอบหนึ่งอะจับจังหวะดีๆให้ shift right มันขึ้น หรือว่าอยู่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย นะครับ ถึง เก้าพันเจ็ดร้อย นะ ก็สับไปเลย อันนี้ก็น้ำมันนะครับผม อันนี้การจุดระเบิด อ่า supercharge อ่า โอเค ส่วนน็อตไม่มีเพราะผมไม่ได้ใส่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่ารถคันนี้ใส่อะไรกันบ้างนะครับผม อ่า โอเค นะครับ ก็รถผมก็แต่งเต็มหมดทุกอย่างนะครับ ใช้ใช้เป็น supercharge นะครับ ไม่ได้ใช้ Pro Charge นะ ก็ขนาดยางก็ สามสิบคูณยี่สิบเอ็ด นะครับผม อ่า ประมาณนี้ก็ไปไล่กันอีกนิดอีกหน่อยนะครับ ก็เลขเจ็ดก็มาแล้วนะครับผม อันนี้ผมคือให้ basic พื้นฐานนะครับ ไปทุกคนเลย ห้าจุดแปด โอเค ก็วันนี้ Street Way ก็ ลาอาจจะสู้มาไม่ได้ แต่ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ